อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือคู่มือชีวิต สอง ชุดเลี้ยงลูกต้องปลูกด้วยต้นพระธรรม โดยหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เด็กทุกคนไม่อยากกระทำความผิด แต่ทำไปเพราะความไม่รู้ จงให้เขารู้เสียว่าอะไรผิด และเขาจะไม่ทำสิ่งนั้นเป็นอันขาด เพราะปกติของเด็กอยากให้ผู้ใหญ่รักตน ถ้ารู้ว่าทำอย่างนั้นผู้ใหญ่ไม่รัก เขาก็คงเลิกไปเอง การล้มเป็นธรรมดาของเด็กที่หัดเดินใหม่ๆ เขาล้มแล้วเขาก็พยายามลุกขึ้นได้อีก ปล่อยให้เขาเดิน ให้เขาล้มไปเถิด เพียงแต่ระวังอย่าให้เขาตกลงจากที่สูงก็พอแล้ว การที่ไม่ปล่อยให้เด็กเดินนั้นเป็นการตัดทางก้าวหน้าของเด็กโดยแท้ เพราะขามีไว้สำหรับเดิน แต่เราไม่ให้เดิน ขาก็ลีบไปเพราะไม่ได้ใช้ บางคนโตแล้วก็ยังเดินกระย่องกระแย่งเต็มที นี่เพราะผู้ใหญ่กีดขวางเขานั่นเอง ในการอบรมสั่งสอนลูกๆนั้นเพียงแต่การพูดไม่มีคุณค่าเพียงพอ ต้องมีการกระทำให้ดูควบคู่กันไปด้วย เราทำโทษเด็กเพื่ออะไร เป็นปัญหาที่ควรถามก่อน คำตอบก็มีว่าเพื่อให้เข็ดหลาบจากไม่กระทำผิดแบบนั้นต่อไป จุดหมายอยู่ที่ให้เขารู้ตัวว่าเขาผิดและจะไม่ทำความผิดต่อไปอีก การอบรมบ่มนิสัยเด็กๆไม่ใช่เป็นงานเบา การทำให้เกิดมานั้นไม่ยาก ดังสำนวนของนักเทศน์ผู้หนึ่งกล่าวว่า การทำคนไม่ยากอะไรดอก ประเดี๋ยวเดียวก็ได้แล้ว แต่การทำให้เขาเป็นมนุษย์นี่สิยากมาก ต้องใช้เวลานานมากจึงจะได้ผล ความเชื่อฟังเป็นคุณธรรมอันแรกที่พ่อแม่ต้องฝึกฝนก่อนสิ่งใดทั้งหมด ศาสตร์ทั้งหลายบรรดามีในโลก การเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี ควรจะเป็นศาสตร์ที่ชาวโลกควรเรียนรู้ ถ้าหากวิชาประเภทนี้เจริญและรู้จักกันทั่วถึง ก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น ความเป็นพ่อแม่โดยสมบูรณ์ไม่ใช่สิ่งที่เป็นภาระที่เบาและง่ายๆเลย ไม่ใช่มีภาระเพียงว่าสร้างลูกให้เกิดมาในโลกกับเขาได้เท่านั้น ปัญหาและภาระที่จะต้องประคับประคองลูกในทุกสิ่งทุกประการที่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่โดยธรรมดาสามัญนนั้น ยังไม่เป็นการสมบูรณ์ที่เพียงพอ ท่านจะนึกแต่เพียงว่ามีบ้านให้อยู่ มีอู่ให้นอน มีหมอนให้หนุน มีคุณให้พึ่ง และมีข้าวให้กิน มีสินให้ใช้เท่านั้น ว่าเพียงพอแล้วหาถูกต้องสมบูรณ์ไม่ มีปัญหาที่สำคัญยิ่งยวดขึ้นอยู่ที่ว่าท่านได้สร้างแนวทางชีวิตแห่งลูกของท่าน ให้รู้สึกว่ามีอนาคตที่แจ่มใสแล้วหรือยัง ปัญหาสำคัญอยู่ตรงนี้ เมื่อจะตีต้องเรียกลูกมาพูดมาทำความเข้าใจกันเสียหน่อยว่าการกระทำเช่นนี้เป็นความผิด ความเสียหาย พ่อแม่ได้ห้ามหลายครั้งแล้ว ลูกก็ยังทำอยู่ พูดให้เด็กเข้าใจว่าตนทำผิด ให้เห็นว่าการกระทำของตนไม่ถูกต้อง ทำให้เขาได้เกิดความรู้สึกผิดขึ้นในใจของเขาให้ได้ การทำให้เด็กรู้ว่าตนได้ทำผิดไปนั้นมีค่ามาก เมื่อเขารู้จักผิดแล้วจึงลงโทษแต่พอสมควร ในเวลาใดลูกของท่านไม่สบาย ท่านควรหาโอกาสนั้นพูดให้เห็นโทษของการประพฤติอะไรที่ผิดๆ อันอาจนำความยุ่งยากมาสู่ชีวิตของเขา มารดาบิดาควรทำตนให้เป็นนักแสวงหาโอกาสเพื่ออบรมลูกของตนเสมอ จึงจะชื่อว่ารักลูกจริงๆ คนทำหม้อขายเขาก็ต้องเอาไม้แบนๆมาตีหม้อให้ได้รูปทรงดี ตีพองาม หาตีให้แตกหักไปไม่ ฉันใดคนมีลูกต้องตีลูกแบบนั้น การลงโทษเด็กเป็นการกระทำเพื่อป้องกันเด็กจากสิ่งที่เด็กไม่พึงกระทำ ไม่ใช่เป็นการบังคับเด็กให้กระทำในสิ่งที่เราต้องการให้เขากระทำ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์